สามัคคีหรือการปรองดองกันไม่ได้หมายความว่าคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง คนอื่นต้องพูดเหมือนกันหมด ลงท้ายชีวิตก็ไม่มีความหมาย ต้องมีความแตกต่างกัน แต่ต้องทำงานให้สอดคล้องกัน แม้จะขัดกันบ้าง แต่ก็ต้องสอดคล้องกัน ประทับใจเพราะว่าเป็นพระราชดำรัสที่สะท้อนถึงยุคสมัยนี้ได้ดีครับ เพราะว่ายุคนี้ความจริง คน เริ่มได้รับข้อมูลข่าวสาร เอ่อเริ่มมีความคิดของตัวเองที่ชัดเจน หลายครั้งคนก็มักจะไปบังคับว่าคนจะต้องคิดมันเหมือนกัน แต่ว่า องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงตรัสเอาไว้เนี่ยสะท้อนถึงความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ได้เป็นอย่างดีเลยว่าคนเราเนี่ยสุดท้ายไม่ต้องคิดอะไรเหมือนกัน ไม่ต้องมองอะไรไปในทิศทางเดียวกันตลอด ขอให้ มีความสอดคล้องกันบ้าง ขอแค่ลองหันหน้าเข้ามาหาจุดร่วมในความแตกต่างกันบ้าง เท่านั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วครับสำหรับสังคมที่จะก้าวไปข้างหน้าครับ หลาย ๆ ครั้งเวลาที่ออกไปทำข่าวเนี่ย มันจะมีปัญหา ความขัดแย้งกันระหว่างแหล่งข่าวของแต่ละคน สุดท้ายเนี่ยคุยกันเรื่องของความคิดความเห็นเนี่ยคุยกันยังไงก็ไม่จบ แต่ถ้าเรามีโจทย์โจทย์หนึ่งตั้งเอาไว้เป็นปักธงเอาไว้ว่า จะทำยังไงที่จะให้โครงการแต่ละอย่างที่มันมีความขัดแย้งกันอยู่เนี่ยเดินเดินหน้าไปได้ด้วยดีด้วยประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักเนี่ย มันก็จะหาทางออกได้ก็เป็นเป็น หนึ่งในตัวอย่างที่มันเห็นภาพว่าพระราชดำรัสเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ